After you get out of the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่รายการ ARU on TV กับดิฉันมะปางคนสวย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  วันนี้นะคะเราจะไปสำรวจโพลนะคะ เรื่องเพศศึกษากันนะคะ กับหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะคะเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง ไปกันค่ะ ก็อยากทราบชื่อเล่นคุณค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อหนึ่งครับ
คุณชื่อว่าอะไรคะ
ครับ สวัสดีครับ ชื่อเจครับ อยู่นิเทศศาสตร์ครับ
แซมครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ ชื่อตาลค่ะ
ชื่อขวัญ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
ว่าอะไรคะ
ฟิลครับ
ชื่อยันครับ
ชื่ออุ้มค่ะ
ชื่อบีบีค่ะ
ผมว่าก็ผิดนะครับ เพราะว่าถ้าเราตกลงเป็นแฟนกับใครคนหนึ่งไปแล้ว เราก็ไม่ควรมีกิ๊กป่ะ เขาจะเสียใจ
ไม่ผิดครับ
ทำไมอ่ะ
ใครๆก็มีได้ครับ เราเหงาอะครับ บางทีคนที่เรามีอยู่มันไม่เติมเต็มให้เราอะครับ เราก็ต้องหาคนอื่นเพิ่มครับ
ไม่ผิดนะคะ
อะไรคะ
ก็มีไว้สำรองค่ะ
แต่เราก็ไม่ทิ้งคนเก่านะครับ เรารักเขาครับ แต่คนใหม่ก็ไม่ได้เชิงรักหรอกครับ เชิงอยากได้ซะมากกว่าครับ
ไม่ครับ ไม่สมควรอย่างยิ่ง
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเป็นการนอกใจ เพราะว่ามันอาจจะโดนทำโทษได้
ก็ไม่ครับ ก็เป็นธรรมชาติแล้วตอนนี้เป็นเรื่องปกติ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็
เชิงใคร่ครับใคร่
ชายอะโลภมากกว่านี้
มันก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน ถ้าเรามีแฟนอยู่แล้วก็คือมันก็ไม่ดีนะคะ
ก็การมีกิ๊กค่ะผิดมากเหมือนเราเป็นคนไม่ดีอ่ะ เพราะว่าการมีกิ๊กอ่ะมันทำให้แฟนเราเสียใจถูกไหมคะ
มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของบุคคลนะคะ แต่ถ้าเกิดสำหรับพี่นะพี่ว่ามันผิดอะเพราะว่าพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่คนดีเขาไม่ทำกัน
พี่รู้ดีแต่ว่าถ้าตัวมีก็คือเหมือนว่าเหงา
เชิงใคร่ครับใคร่
แต่ก็แค่คุยเฉยๆนะ แต่ก็ไม่ได้แบบว่าถึงกับไปมีอะไร
มันในความส่วนตัวของเราเราว่าผิดนะ
ทำไมอะคะ
เพราะว่ารักเดียวใจเดียวมันดีถ้าเกิดว่าเรามีรักสองรักสามอย่างเงี้ย ความไว้ใจเรามันก็จะหมดไป มันก็เลย มันไม่ดีต่อแบบว่าคู่รัก
ค่ะแล้วคุณคิดว่าการที่เรารู้จักกันเพียงแค่คืนเดียวค่ะแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันนะคะคุณคิดว่ามันผิดหรือเปล่าคะมันสมควรป่ะคะ
เอาที่จริงก็คือมันดูไม่สมควรนะคะเพราะว่าเพิ่งรู้จักกันเองอะแล้วแบบไปมีอะไรกับเขาอย่างเงี้ยแทนที่จะเราควรจะแบบรู้จักเขาให้มากก่อนแล้วเราค่อยเอ้ยสานสัมพันธ์กันอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นความเมามันก็ไม่ผิดหรอกแต่
ความเมาด้วยต้องเป็นความเมา
ถ้าเกิดว่าเราเมาเราไม่สติจริงๆมันไม่ผิดแต่ว่าถ้าเกิดเรารู้ตัวแล้วยิ่งเรามีแฟนอยู่ด้วยมันก็ผิดมากด้วย
น่าจะไม่ควรนะคะสำหรับผู้หญิงอย่างเราคือน่าจะรู้จักกันมากกว่านี้มากกว่าที่จะมีเพศสัมพันธ์โดยเร็ว
เป็นความตอบสนองความต้องการของทั้งคู่ครับหญิงต้องการชายต้องการแน่นอนครับเกิดเรื่องแน่นอน
อันนี้ก็ต้องดูความคิดของคนนั้นด้วย ว่าเขาคิดยังไง
แล้วถ้าเกิดสมมติเขายอมอะคะ
ถ้าเขายอม ก็ไม่เราก็ไม่ไอ้นี่ไงเราในความคิดเราไม่นี่อยู่แล้ว
ชอบทุกคนผมรู้คุณก็ชอบไม่ต้องสงสัยชอบ
เราต้องทำตัวให้มีค่า ถ้าทำตัวให้มีค่าผู้ชายถึงจะแบบว่าดูแลรักษาเรานาน
<laughs> มันก็เป็นเรื่องของแบบมันเป็นอะไรที่มันไม่สมควรอะคือแบบมันไวมากอะใช่
เพียงแค่รู้จักกันสั้นๆก็
ใช่ไปแล้ว
อันนี้ผิดแน่นอนครับนอกจากเราจะผิดจากคนที่เรารักแล้วยังผิดต่อศีลธรรมด้วยครับ
ชอบเปล่า
ชอบเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเรารู้จักกันแน่คืนนี้ครับ
ในหลักความเป็นจริงก็คือมันก็จะไม่ดีแต่ว่าในวัยรุ่นของเราคืออย่างว่าเนาะถ้าเรารักกันมันก็อาจจะมีเพศสัมพันธ์กันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ
อันนี้ปัจจุบันเขาก็มีก่อนแต่งอยู่แล้วค่ะ ก็แล้วแต่แต่ละคนจะรับได้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าเป็นตอนนี้นะคะก็ มันคงไม่ผิดแล้วอะเพราะว่าเหมือนแบบถามใครก็อาจจะมีแล้วอะไรเงี้ยเพราะเด็กสมัยนี้ก็คือเร็วอะค่ะ
ถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงไม่ผิดนะคะแต่เป็นว่าก่อนก็ไม่แน่เพราะว่าสมัยนี้ เทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเหมือนว่าพัฒนาขึ้น ทุกคนมันก็ปกติมันคือมันเรื่องปกติค่ะจะมีหรือไม่มีมันก็คือปกติของธรรมชาติของเรา
ค่ะ
ก็เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็ไม่ผิดแล้วมัน ถือว่ามันก็ไม่ผิด
ไม่ผิดแล้วเนาะผิดหรือเปล่า
มันก็ไม่ผิดนะแต่มันอยู่ที่ความ สมควรหรือเปล่ามากกว่า
ไม่ผิดมั้งเพราะว่ามันคนสมัยนี้ใครๆเขาก็ทำกัน
ไม่ผิดค่ะมันคือการ test
โอ้ test หมายความว่า
ทดลองก่อนใช้งานจริงค่ะก่อนที่เราจะแบบว่าอยู่ด้วยกัน จนแก่จนเฒ่าอะไรประมาณนี้
ปัจจุบันนะครับผมว่ามันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยครับเพราะใครๆก็ทำกัน
ไม่ผิดครับผมก็คิดว่าเพศสัมพันธ์ตอนนี้สำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่ปกติมากครับส่วนตัวว่าเคยเรียนอยู่ที่เมืองนอกนะครับก็คืออเมริกาครับเคยแบบรับวัฒนธรรมฝรั่งมาเยอะครับก็ การมีเซ็ก การอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติครับแต่สำหรับคนไทยครับมันก็ยังถือว่าเป็นพุทธนะครับทำอะไรก็แบบเน้นวัฒนธรรมครับดูในคลิปยูลงยูไลท์ดีครับโอ้โหก็สื่อครับพวก รับสื่อแบบผิดคือเสพสื่อแบบไม่ใช้จรรยาบรรณนะครับ ทำตามอะไรก็ประมาณนี้ฮะ
ไม่ป้องกันเนาะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในภาวะที่ไม่พร้อมเงี้ยสมมติเราเรียนอยู่เงี้ยมันก็ผิดนะใช่เพราะว่ามันก็แบบพร้อมกันแต่งถ้าเกิดเราทำงานแล้วพร้อมจะมีเขาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ผิดอ่ะ
เราอยู่ในวัยเรียนก็ไม่สมควรต้องป้องกัน
มันช่วงนี้มันมีข่าวมาเยอะเรื่องแบบว่าโรคแบบ HIV อะไรประมาณนี้เราก็ควรป้องกันนะคะถึงแม้ว่าเราจะคบกันเป็นแฟนมานานแค่ไหนเราก็ต้องป้องกันก่อนที่เราจะแต่งงานเราก็ต้องป้องกันเพราะหลังแต่งงานไปเราจะป้องกันหรือไม่ป้องกันก็ได้เพราะว่าเราเป็นแฟนเป็นภรรยา
พร้อมแล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ที่จริงแล้วมันแล้วแต่คนนะครับผมว่าถ้า เป็นวัยรุ่นอย่างเงี้ยก็ควรป้องกันไว้มันจะได้ไม่ทำลายอนาคตเราแต่ถ้าโตแล้วมีความรับผิดชอบแล้วอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับผม
เอาจริงๆก็คือไม่ควรนะคะเพราะว่ามันก็เสี่ยงที่จะแบบติดโรคหรือท้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือป้องกันก็ดีอะค่ะ
ไม่น่าจะสมควรนะคะเพราะว่าอาจจะแบบเราก็ไม่รู้ด้วยว่าคนที่เรามีเพศสัมพันธ์ด้วยเนี่ยคือ มีโรคติดต่อทางด้านอะไรบ้างนะคะ
ไม่ถูกค่ะ อาจจะท้องขึ้นมาแล้วแบบเรียนไม่จบก็พ่อแม่เสียใจ
มันก็ไม่นะเพราะว่าตอนนี้มันก็เด็กยังเรียนไม่จบ ก็เยอะแล้วในประเทศไทย
ก็ไม่ควรนะคะถ้าสมมติเกิดเรื่องอะไรมามันก็จะลำบากทั้งคู่ ค่ะ
คือเราต้องเลือกกรณีนี้มันต้องแบ่งเป็นเคสให้ศึกษาก่อน เราต้องดูสภาพของอะไรเขาเรียกว่าอะไรคู่ซิ่งแล้วกันผู้หญิงอะผมเรียกคู่ซิ่งถ้าคือคู่ซิ่งแบบผ่านมาเยอะอย่างเงี้ยเราก็ควรป้องกันนะฮะควรดูเช็คเครื่องหน่อยว่าถ้าแบบเครื่องหลวมเครื่องอะไรเงี้ยเราควรทำให้เครื่องมันแน่นเราก็ควรป้องกันแต่ถ้าแบบโอ้ยคนเนี้ยโชว์เดย์เลยแบบเนียนกิ๊บอะไรทุกอย่างอะเราก็ไม่ต้องป้องกันก็ได้อยู่ที่ว่าเราควบคุมของเราได้ดีแค่ไหนถ้าเอาออกช้าก็อาจจะ spark กันหรือจะอาจมีผลตามหลังมาก็คือท้อง แต่ถ้าเราป้องกันได้เราชักออกฟึบทันนะฮะ
ช่วงนี้ก็ช่วงสุดท้ายนะคะของรายการ ARU on TV นะคะซึ่งเราได้ไปสอบสัมภาษณ์นะคะนักศึกษาค่ะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยานะคะจากเรื่องเพศศึกษาข้อแรกของเราที่เราไปถามกันคือว่าคุณคิดยังไงกับการที่เรามีกิ๊กนะคะซึ่งผลสรุปแล้วคือผิด 67% ไม่ผิด 33% นะคะซึ่งโดยรวมนะคะให้เหตุผลกันว่าการที่เรามีกิ๊กนะคะถือว่าไม่ให้เกียรติกันและทำให้ความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือนะคะหายไปนะคะส่วนข้อที่2นะคะคิดว่าการที่เรา one night stand นะคะผิด 50% และก็ไม่ผิด 47% และอื่นๆ 3% นะคะซึ่งให้เหตุผลกันว่าผิดคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้เราติดโรคนะคะและทำให้ถ้าเกิดเรามีแฟนแล้วทำให้อีกคนหนึ่งก็หมดความเชื่ออาจจะทำให้คนที่เราไม่ได้ป้องกันด้วยอาจจะท้องนะคะซึ่งเราอาจจะไม่ได้มอบความรักให้เขาเพียงแค่ความผูกพันและรักสนุกกันเฉยๆนะคะส่วนทางข้อที่3นะคะคิดว่าการที่เรามีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานผิดหรือไม่ผิด 10% ไม่ผิด 87% นะคะและอื่นๆอีก 3% ผลสรุปแล้วคือไม่ผิด 87% นะคะซึ่งให้เหตุผลกันว่าการที่เรามีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงานนะคะณปัจจุบันนี้นะคะทุกคนก็ต่างมีกันถูกไหมคะเพราะว่าทั้งคู่นะคะก็มอบความรักให้แก่กันและอาจจะเป็นช่วงทดลองความรักนะคะว่าจะยืดยาวได้นานแค่ไหนนะคะหรืออาจจะบางท่านอาจจะเพียงแค่รักสนุกกับแฟนนะคะและข้อต่อไปนะคะคิดว่าการที่เรามีเพศโดยไม่ป้องกันนะคะมันสมควรหรือไม่นะคะผิด 13% นะคะส่วนไม่ผิด 87% แล้วก็อื่นๆ 10% นะคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ซึ่งทางเราที่เราไปสัมภาษณ์นะคะ กลุ่มนักศึกษาก็กำลังอยู่ในช่วงวัยเรียนกันเพราะว่าอาจจะต้องมีการป้องกันกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตั้งครรภ์ก่อนวัยเรียนนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีและอาจจะทำให้คนในครอบครัวเสียใจด้วยค่ะ ค่ะทางเรานะคะทางช่อง ARU นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้นะคะ และขอขอบคุณนักศึกษานะคะ จากมหาวิทยาลัยนะคะ ที่เราไปสอบสัมภาษณ์กันมาด้วยค่ะ ทางเรารายการ ARU ก็ขอขอบคุณนะคะ แล้วพบกันใหม่ภายภาคหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เราจะไม่นอกใจเธอ ครับ
ค่ะสั้น
แค่เนี้ยครับไม่ควรจะบอก
อยากบอกว่ารักเราจริง อยากแต่งงานกับเรา ถ้าเกิดมีอะไรกับเราป้องกันด้วย มันจะได้
ดีมาก
เป็นความสุขของทั้งสองฝ่าย ฉันไม่ท้องเธอไม่ต้องรับผิดชอบอะไรประมาณนี้
ก็ นอกใจก็ตายนะ
ก็ ขอให้ไปดีๆนะคะ
นี่ไม่พูดถึงแฟนเก่าหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็แฟนใหม่ไม่มีค่ะ
อ๋อก็เลยพูดถึงแฟนเก่า
ไม่รู้จะพูดไงก็ไม่รู้จะพูดไง เขินเขิน
มีอะไรกันก็ป้องกันให้ดีนะ
ไม่รู้จะบอกอะไรเขิน
คิดถึงไหม
จุ๊บจุ๊บ
ก็จะบอกกับแฟนครับว่ารักแฟนมาก รักที่สุดเลยครับ เธอคือคนที่ฉันตามหามาแสนนานครับ
นะคะณมหาวิทยาลัยราชภัฏ อาเฟคัดขากันนะคะ เราไปชมกัน ไอ้ไม่เอาอ่ะ
3 2 1 action
ค่ะตอนนี้นะคะเรา
เดี๋ยวมึงไม่ทักทายกูหน่อยเหรอ
ตอนนี้นะคะ พี่จะบอกอะไรกับแฟนคะ
ก็ เดี๋ยวก่อน
มันหนักยากอะไรเล่นสดอย่างเงี้ย
อาจจะ ทำให้เราแบบ อาจจะทำให้เราแบบ ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง3,000เอง มี อย่างไงอะ ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับทำให้เราแบบ มีสิ่งที่เราแบบ เอาใหม่ได้ปะ
ตรวจปีหนึ่งมานิดนึงอาจารย์เครียด
เครียด
อาจารย์เครียดอะไร
ผมท็อปอาจารย์
เครียดเลยจากการกระบาดนี่แบบ
เฮ้ยยายอะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะแล้วพวกเราจะมาพวกเรารายการ AR เอาใหม่
โลโล test โล test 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 test
โจโจดิโจโจ
โจโจ
เออเยี่ยมเยี่ยม
บ้างงานทีละกี่เปอร์เซ็นต์
เอาไหม คิดอย่างไรบ้างคิดอย่างไรบ้าง
คิดเห็นอย่างไรบ้าง
ครับตอนนี้เราอยู่กับรายการ ARU on TV นะครับกับตอนสัมภาษณ์กันทั่วมอนะฮะวันนี้ครับเราอยู่กับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อเฟิร์นค่ะ
ชื่อจริงครับ
ประกายฟ้าค่ะ
นามสกุล
ไทยประดิษฐ์ค่ะ
ปืนหรือเปล่าครับไทยประดิษฐ์เนี่ย
ไม่ปืนค่ะไม่มีปืน
ครับกับคำถามแรกเลยนะครับที่เราได้ถามกันทั้งมอแล้วนะครับคำถามแรกนะครับกินยังไงให้อ้วนครับ
กินเยอะๆค่ะ ยิ่งกินดึกๆได้ยิ่งดีค่ะตี 3 ตี 4กินเข้าไปเลยก็คือ ข้าวก็กินสักประมาณ 2-3 จานค่ะกินไปเลยกินเยอะๆกินข้าว
จานนี่จานปกติหรือจานอะไรครับ
จานดาวเทียมค่ะ
ไร้สาระ
ระวังแล้ว